เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่น้อง ก็สิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทย ของคนบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะเซียนบ้านนาล่ะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนี่งวดวันที่หนึ่งกับพ่อเขาพี่น้อง เพิ่นให้วิ่งหาบนบัดลงล่างพุ่นนะเลขล่างออกหาหนึ่งเลขบนบัดออกศูนย์ศูนย์ บ่เข้าพี่น้อง ส่วนล่างนี่ให้วิ่งแปดกับบ่เข้า เพราะว่าเลขมันออกหาหนึ่ง ของเพิ่นนี่มีแต่แปดหนึ่งนี่เป็นตัวเน้นตัวเด่นพร้อม บ่เข้าได้อพี่น้องได้อบ่เข้า เลขไม่เข้าไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะของเซียนมันน่าไม่เข้าเลยพี่น้อง ไม่เข้าหลุด เอาไหมพี่น้อง เลขกับไม่เข้าไม่หลุดก็ยังไงยังไป บนบัดจังออกศูนย์ศูนย์พุ่นออกเจ็ดศูนย์คนก็จิหมานกันหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะคันออกเจ็ดศูนย์นี่ จังใดจังมาออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ อืมสีแดง สิบหก สองห้าหกแปด เซียนบ้านนา วิ่งบน วิ่งบนสี่พี่น้องมักบ่ ตรงเลขในใจบ่สี่ บนวิ่งสี่ ส่วนจับคู่ สี่หนึ่ง หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง มักบ่พี่น้อง สี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่ง ส่วนเลขสามตัวที่มีอยู่สองคู่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า หนึ่งนี่แหละพี่น้องเลขสามตัว เพิ่นให้มาสองคู่ มาเบิ่งตัวเน้นบนบาดนี้ เน้นสี่เพิ่นคือจับคู่ เน้นสี่เพิ่นคือจับคู่ติดหนึ่งหมดว่ะ เออ ก็งงอยู่ในเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเน้นสี่จับคู่ติดหนึ่งหมดเนาะ ให้จังให้มาอย่างใดก็เอาจังสันนะพี่น้อง เน้นสี่หนึ่ง ให้มาจังใดก็ตามนั่นล่ะอันนี้ก็ก็สงสัยให้กันเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งสี่ แต่ว่าบัดจับคู่ติดหนึ่งหมดเลย สี่หนึ่งหกหนึ่ง เออ ก็แปลกอยู่เด้เนาะ เลขวิ่งสี่แต่ว่าจับคู่บัดนั้น มีอันหกหนึ่งเอาตามสูตรเพิ่นล่ะเนาะ ตามสูตรเพิ่นล่ะเพิ่นให้มาจังใดก็จังซั่นน่ะ วิ่งล่าง วิ่งล่างแปด ก็งงคือกัน วิ่งสี่แต่ว่าจับคู่มีหกหนึ่ง โอ้ เอา ตามนั้นล่ะพี่น้องเบิ่งเอาแต่ตัวเน้นของเพิ่นมันก็เน้นให้สี่หนึ่งอยู่ดอก เป็นนั่นเป็นตัวกันตัวรองซื้อดอก นี่ฟาวถ้าพี่น้องได้เลขล่าง ยังงงอยู่ เป็นตัวกันตัวรองซื้อดอกพี่น้องเนี่ย ที่จริงแล้วเพิ่นเน้นให้หนึ่งให้สี่หนึ่งอ่ะนะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่แต่เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับนั่นล่ะ ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนล่างอัน แปด แปดห้า แปดหก แล้วก็แปดศูนย์ นี่แหละพี่น้องล่างมันก็ให้สาม คู่สามหางนี่แหละ ถ้าว่ามามาแปลกจากเลขบนนี่แหละ เลขวิ่งซีเป็นอย่างจังงั้น มีหกหนึ่งเก้าหนึ่ง เพิ่นเน้นในแปดหกได้พี่น้องเลขล่าง เลขล่างเน้นในแปดหก เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อเซียนบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อเซียนบ้านนาวิ่งสี่ จับคู่กะ สี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่ง กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวกะศูนย์สี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง เพิ่นเน้นที่สี่หนึ่งได้อพี่น้องเด้อกลับตัวน้ำ เลขวิ่งสี่เด่นสี่เป็นอย่างจังมี หกหนึ่งเก้าหนึ่งเมื่อกี้อยู่ในสูตรของเพิ่นล่ะพี่น้องกี่อยู่ในสูตรของเพิ่นน่ะ เนาะเพิ่นก็บ่ได้ส่งสูตรส่งหยังมาให้เบิ่ง ส่วนล่างนี่เพิ่นให้วิ่งแปด จับคู่ก็มีแปดห้าแปดหกแล้วก็แปดศูนย์เพิ่นเน้นแปดหกนะพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักเลขคู่ขีดก็คือแปดห้า ถ้ามักเลขคู่คู่นี่ก็คือแปดหกแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์นี่ เลขคู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนี้ครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน คันบ่มักเฮาก็ผ่าน ขอบคุณเซียนมาหน้าหลายๆขอให้พี่น้องโชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกัน เอาสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม